ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่างเป๊กนะครับผม พาวันนี้ก็พามาชมตู้ W เหมือนเดิมนะครับ รอทำสีนะครับ ตัวนี้แปดใบนะครับ นี่เป็นงานดิบ รอทำสีนะครับ นี่เป็น W แปดสิบ นะครับผม ไม่อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ก็เอามาลง YouTube ให้ ให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้งานรอทำสีนะครับ แปดใบนะครับ ลูกค้าจากชลบุรีนะครับ สั่งเข้ามา ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตัวนี้งานสี รอทำสีนะครับ แกงปั๊มหูจับเหล็กครบนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจากชลบุรีนะครับอำเภอพนัสนะครับผมสั่งเข้ามานะครับ นี่นะครับ ตัวตู้ประกอบด้วยไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ ก็โป๊ด้วยโป๊เหลืองนะครับ โป๊รถยนต์นะครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับนี่ ถ้า ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นี่ครับให้ดูนะครับงานดิบ รอทำสีนะครับ แปดใบนะครับ <coughs> สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้ เดินเดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ด้านหลัง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นฝาหลังนะครับ ฝาหลังนะครับตัวนี้ วันนี้มือกล้องเราไม่มาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ ก็คงต้อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับที่ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมกับช่างเป๊กนะครับ กับตู้เบส W แปดสิบ นะครับผม วันนี้ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ